โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวรถคันใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ได้ <coughs> เป็นรถใหม่อะไรหรอก แต่มันเป็นรถเก่าแล้วที่ผมเพิ่งได้ ไม่รู้ว่ามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ แต่ผมเพิ่งจะมาเล่นเกมนี้ ใช่ครับผมจะมาทำการรีวิวรถคันนี้กัน อันดับแรกเราไปดูอันนี้กันก่อนดีกว่า เราไปดูกันก่อนว่ารถคันนี้เป็น มีอะไรยังไงอะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บให้ รถคันนี้นะเป็นรถแบบเกียร์7 speed นะครับผม เสียงดังชิบหายเลย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงขอลดเสียง 10% พอ ผมแนะนำเลยนะ ผมแนะนำให้คือตอนแรกมันจะเป็นมุมมองแบบนี้ใช่ปะหรือมุมมองอะไรก็ตาม ให้กดปุ่ม home มุมมองแบบนี้มันจะรู้สึกว่าง่ายกว่า นะเกียร์7 speed ใช่ปะเนี่ยเกียร์7 speed แล้วดูดิ เกียร์7อัตราเร่งก็ค่อนข้างที่แบบ สูงเลยนะ พอมาดู ในสถานการณ์การขับจริงๆก็แบบ มัน <coughs> ก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก รถคันอื่นทั่วเท่าไหร่หรอก แต่ที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยคือ DRS mode ครับ กดแท็บไม่ได้ถ้ามันคือผมตั้ง DRS เป็นแท็บอะนะ แล้วขอบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่แบบแซงง่ายเลยแหละ เพจ เนี่ยแล้วคันนี้ค่อนข้างที่แบบแซงง่ายเลย ก็ในความที่ว่าแบบหนึ่งเลยมันแรง รถตระกูล Formula 4 ผมก็ไม่ได้แบบ แม่นอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเกิดให้แม่นจริงๆผมชอบเป็น Formula 1 มากกว่า แต่คันนี้รู้สึกเหมือนมันไม่มี Formula 1 นะ ถ้าที่ผม หาดูแล้วอ่ะ อย่างแล้วเวลาเข้าโค้งอะไรเนี่ยมันก็เนียบมากเลยอ่ะ เข้าโค้งคมมากบอกเลย DRS แต่รู้สึกว่า DRS จะต้อง เหยียบคันเร่งตลอดเวลานะถึงจะเปิดได้ ถ้าปล่อยคันเร่งคือ DRS หลุดเลย ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ ผมเพิ่งเคยใช้ DRS กับคันนี้คันแรกเลย เนี่ยเข้าโค้งมาเข้าโค้งคมมากเลยคนดู แล้วผมชอบคันเนี้ย จริงๆมันจะมีอีกคันนึงก็คือรถตระกูล Formula ที่มันให้มาเป็น ที่มันให้มาฟรี แต่นั้นไม่ชอบครับ ทำไมถึงไม่ชอบหรอเอาง่ายๆเลยคือ มันไม่แรง เกียร์ถอยผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เฮ้ยแต่ถอย ด้วยความเร็วสูงขนาดนี้ โอ้โห ว้าว ทำได้ไงเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้เบื้องต้นนะแล้วเดี๋ยวเราจะไป จัดสถานการณ์จริงกันก่อนเลย ไปสถานการณ์จริงกัน เงินไทยก็140กว่าบาทนี่แหละประมาณนั้น โอเคเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะแบบแรงมากไหม โอเคออกตัว เขาได้ออกตัวแต่ว่าทำได้ดีเลยอ่ะ สำหรับรถที่แบบคุมง่ายแบบนี้นะสำหรับรถที่คุมง่ายแบบนี้ความเร็วออกตัวประมาณนี้ถือว่าทำได้ดีเลย โอเค อันนี้คือชินทางแล้วแหละอันนี้ชินทางแล้วผมถึงไปถูกนะ ชินทางแล้ว ไม่ใช่ไปถูกเดี๋ยวเขาเรียก แบบเลี้ยวถูกที่อ่ะโอเค เอ๊ะแต่รถมันจะมีรถอยู่แค่ไม่กี่คันนะที่ผมแบบ <coughs> คือเกียร์มันสุดเท่าไหร่ผมก็แบบใส่สุดเท่านั้นอ่ะมันจะมีรถอยู่แค่ไม่กี่คันที่ผมทำแบบนั้นได้อะ แล้ว ไม่ใช่ไม่กี่คันดินี่เป็นคันเดียวที่ผมทำแบบนั้นได้ โอ้ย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  มันชนอย่างเงี้ยแหละ โอเคมันแรงมากจนแบบมันชนได้แบบนั้นอ่ะโคตรสุดอ่ะ แล้วก็มีอยู่รถของผมที่ผมมีอยู่ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่คันที่แบบ ไม่กี่วิทำความเร็วได้100 200แบบเนี้ย เท่าที่นึกออกก็จะมี มันจะเป็น BM คันสีฟ้าคันนั้นอะ จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเอาให้ดู ถ้าเกิดคนตัดต่อไม่ขี้เกียจนะเดี๋ยวให้คนตัดต่อเอารูปขึ้นให้นะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะถ้าไม่ขี้เกียจ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ อือฮึ เข้าโค้ง โอ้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  คำเตือนครับไม่ควรที่จะเปิด DRS ตอน อะไรแบบ <coughs> แบบนี้นะครับ คือแบบตอนเข้าโค้งอะไม่ควรที่จะเปิด DRS เลย ไม่งั้นมันจะคุมไม่อยู่ โอเคเนี่ยชนแบบเนี้ย โอ้อายเขาแต่ช่างมันเถอะ เพิ่งซื้อมาเขาเข้าใจนะว่าเพิ่งซื้อมา แล้วก็ยังไม่ได้เล่นจนชำนาญกับคันอื่น DRS Activated โอเคเรียบร้อยครับว้าวสวย เมื่อกี้สวยครับเมื่อกี้สวย อือฮึ อุ้ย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 โอ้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 โอเค เข้า ปัญหาแบบอันนั้นอ่ะ โอเค จำไว้นะคนดูไม่ควรที่จะเปิด DRS ตอนเข้าโค้งถ้าเกิดไม่จะไม่แซงจริงๆอันนี้คือไม่แตะคันเร่งนะ โอเค โอเคเข้า อือฮึ เลี้ยวเนียนมากอ่ะ อือฮึ เลี้ยวโคตรนิ่งอ่ะ <coughs> ไม่ใช่นิ่งดิเลี้ยวเนียนมาก แบบนี้อ่ะเออเกือบชนแล้วไม่เราเมื่อกี้คือไม่ได้ปล่อยคันเร่งไงนะคนดูคือเหยียบคันเร่งสู้เลยนะ ที่จะชนที่เกือบชนเมื่อกี้คือปล่อยคันเออคือเหยียบคันเร่งสู้เลย โอเค เย่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปนั้นกันต่อเลยเย่ โอเคเข้ามาละ อย่าไม่ให้แซงไม่ให้แซง โอเค เข้าโค้งแบบนี้ นี่คือวิธีการเข้าโค้งที่ถูกต้องนะ อย่ารีบเข้าโค้งแล้วกัน เออ ถ้ารีบเข้าโค้งนี่คือชิบหายเลยอ่ะ มันจะคุมไม่อยู่เอาประเด็นอ่ะ แต่คันนี้ไม่มีเบรกมืออะคุมไม่ได้ ผมทำไม่เป็นนะถ้าเกิด drift โดยที่ไม่มีเบรกมือผมทำไม่เป็น ผม drift ไม่เป็น มันต้องมีเบรกมือขนาดเบรกมือยังยากเลยอ่ะ อือฮึ เข้าโค้งเพราะข้อสอบวันนี้มันเข้าง่ายอยู่รู้สึก มันมีวิธีเข้าอยู่ ที่เข้าโค้งเมื่อกี้คือห้ามทำความเร็วมาสูง ห้ามคือไม่ควรจะเกิน100อ่ะ ถ้าเกิดเล่นไม่เป็นนะถ้าเกิดคุมรถไม่เป็น <coughs> ความเร็วไม่ควรจะเกิน100นะครับผม โค้งนั้นอ่ะ คุมรถไม่ค่อยแต่โดยส่วนตัวผมก็เริ่มรู้สึกคุ้นชินกับการคุมรถของเกมนี้ละ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไร TP วิ่ง อ๋อเปลี่ยนยางด้วย โอเคไป กำลังว่าจะใส่เฟซเลย อะไรวะมันแจ้งเตือนอะไรในเฟซวะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู อือฮึ โอเคโค้งนี้เข้าได้ เหยียบเบรกก่อนถึงโค้งแล้วก็เหยียบคันเร่งตอนอยู่ในโค้งผมจะจำตรงนี้ไว้มันใช้ได้จริง ใช้ได้ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมนี้เลย ในเกมนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเหยียบเบรกก่อนเข้าโค้งเหมือนกัน ไม่งั้นหลุดโค้งอ่ะ โอเค เอ๊ะเห็นใครแป๊บๆวะ ขอแซงหน่อยครับพี่ ขอแซงหน่อยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุดโค้งเกือบหลุดโค้ง ไปกันต่อ ตรงจุดนี้อย่าเปิด DRS ครับผม เปิดปะ โอ้โอ้โอ้ เอ้ยมันก็ DRS เหรอวะเนี่ย มันเร็วจังวะ มันพุ่งเร็วจัดเลย ส่วนความเร็วจะพอๆกันเลยอ่ะถ้าจะ DRS นะ ถ้าให้เรานะถ้าให้เรา อือฮึอือฮึ โอ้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 มีคนโตดคนโตด หลุดโค้งนี้ไปเดี๋ยวอาจจะเอ้ยไม่ได้นี่หว่าถ้าเกิดหลุดโค้งนี้ไปยังเปิด DRS ไม่ได้ เอ่อ เอ่อ เอาไง หลุดตรงนี้ หลุดตรงนี้ไปเริ่มเปิด DRS แล้ว DRS สู้เลย ตามไม่ทันดิตามไม่ทันดิ แต่ DRS ก็อาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นอะเอ้ยแต่ทำไมมัน เฮ้ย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  ไอ้นี่ไม่ใช่ละไอ้นี่ไม่ใช่ละ ไม่ให้แซงครับไม่ให้แซงครับไม่ให้แซงครับ เปิด DRS ครับ <laughs> โคตรหน้าด้านนะเมื่อกี้ หน้าด้านจัดเลย ปิด DRS ครับ โอเค โอเคเข้าโค้งเอ้ยแต่ รู้สึกว่าช่วงหลังๆผมเริ่มเข้าโค้งโคตรแม่นเลยอะ แม่นแม่นขึ้นเยอะเลยนะ แต่ช่วงแรกๆอะผมไม่ได้เข้าโค้งแม่นขนาดนี้ ไป อือฮึ เร็วจัดเลย โอเค เปิด DRS สู้ตรงนี้ได้ เย่สุดยอดไปเลย เย่เย่ ได้ได้ได้ รถของผมเป็น TRM คันเดียวที่เหลือ TRS หมดเลย ว้าว สุดยอดไปเลยก็ ถ้าถามว่าคันนี้ <coughs> เหมาะที่จะซื้อไหม สำหรับ140 บาทผม นับว่าคุ้ม บอกเลยว่าคุ้มมาก สำหรับผมนะผมคิดว่ามันคุ้มเพราะว่า มันเล่นง่ายสำหรับมือใหม่อะแต่สำหรับมือโปรก็เล่นเล่นหนุกเหมือนกันเล่นสนุกเหมือนกันคันนี้ เล่นหนุกจริงหนุกจริงอะไรจริงนะครับ อืม ใช่ใช่ ก็คันนี้เปิดขายในราคา3.98 ยูโรเนาะ เติม Steam Wallet 150มีทอน 150 บาทมีทอน ก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ goodbye นะครับผมตอนนี้เพิ่งจะกี่โมง แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ทุ่ม 27ก็ good night แล้วกันไปครับ